การน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิต โดยเฉพาะในช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนั้น เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ เพราะหลักของความพอเพียงนั้นยึดโยงกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในแง่ที่ว่าการเดินทางสายกลางนั่นเอง เพราะอันที่จริงแล้วหากเราดำเนินชีวิตอย่างพอดี ก็ย่อมทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าผลเสีย ประกอบกับช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาด การประหยัดถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะเงินทองจะหาได้ค่อนข้างยากลำบากมากขึ้น ต้องรู้จักปรับตัว จึงจะสามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเอง ชาวบ้านบ้านสว่าง ตำบลศรีสว่าง อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว สืบเนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการทำนา เมื่อไม่สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรได้ดังเดิม ทำให้ประสบปัญหาด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากมีรายได้ที่ลดลง แต่รายจ่ายยังคงเท่าเดิม การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จึงเป็นทางรอดในการทำมาหาเลี้ยงชีพ ยุควิกฤตจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ว่าเอาหนังสั้น <laughs> ที่เนี่ย ค่ารถผักพอดี
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
จ้าแม่ชื่อนางจงกลศักดิ์โกมลศรีขณะนี้อายุหกสิบสามปีแล้วจ้า
ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ปัจจุบันของคุณแม่คืออาชีพหลักอะคือเกษตรกรทำนา หลังจากการเก็บเกี่ยว หลังจากการเก็บเกี่ยวเอ่อปลูกข้าวแล้ว แม่ก็อาชีพรองลงมาก็คือปลูกผักแล้วก็ไอ้ทอผ้าไหมนำแม่ก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะคือปัจจุบันแม่ก็การปลูกผักการปลูกผักของแม่ก็เป็นอาชีพเสริมอีกด้านหนึ่งของแม่
หลังจากเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่แย่ลงทุกวัน คุณแม่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
อ๋อหลังจากเกิดโรคโควิดเนาะก็คือโรคโควิดนี่เป็นโรคระบาด ระบาดครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วบ่แล้วก็ยังสิเป็นครั้งที่สี่อ่ามันก็กระทบกับครอบครัวกับชุมชนของแม่ก็คือก็ก็เป็นการลดรายจ่ายแล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่างก็แพงเกินไปอย่างขึ้นทุกอย่างจั่งน้ำมันนี่ก็ขึ้นเนาะบัดนี้แม่ก็พอดีกับโรคเกิดการระบาดของโรคโควิด แม่ก็บ่ได้ออกไปเที่ยวเล่นจั่งใดก็เลยมาปลูกผักกินเองแล้วก็อ่าเฮ็ดให้เกิดเป็นการสร้างรายได้ลดรายจ่ายในครอบครัวของแม่อีกด้านหนึ่งคือแต่ก่อนน่ะบ่ได้เกิดโรคโควิด แม่เฮ็ดนาขายข้าวก็ได้ราคาดีหม้องขายมันก็หลายนำแล้วบัดนี้หลังจากเกิดโรคโควิดมาแล้วอ่าแม่ก็หันมาปลูกผัก แต่ปลูกผักนี่มันก็บ่ได้ขายได้ตลอดเนาะคือช่วงระยะที่ช่วงเราไปมาหาสู่กันนี่ก็พยายามคือระวังระวังตัวเองแล้วก็ระวังคนอื่นนำว่าคนนั้นที่เราไปติดต่อที่ไปขายผักขายหยังเนี่ยบ่รู้ว่าเขาคนนั้นติดเชื้อโควิดมาบ่จั่งซี้น่ะบัดนี้รายได้ของแม่ก็ลดลงข้าวก็บ่มีราคาก็พยายามเฮ็ดปลูกผักเพื่อเลี้ยงครอบครัวเจ้าของ
คุณแม่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้อย่างไรในการดำรงชีวิตคะ
กะคุณแม่ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในครอบครัว มาดำรงชีวิตในครอบครัวของคุณแม่ก็คือ การ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสามห่วงสองเงื่อนไขคือมีการพอประมาณแล้วก็ การปลูกผักการนำไปใช้การบ่ทะเยอทะยานบ่เกินตัวบัดนี้คุณแม่ก็ได้ไปปลูกผักไปกินคือได้บ่ได้ซื้อในครอบครัวก็เป็นการสร้างรายได้ของแม่อีกด้านหนึ่งหรือทางหนึ่งแล้วก็เป็นการลดรายจ่ายแทนที่คุณแม่ที่ได้ไปซื้อ ผักตลาดมากินอ่านี่ก็คือเป็นการลดรายรายจ่ายของแม่แล้วแม่ก็ เอาผักที่แม่ปลูกนี่แหละไปกินในครอบครัวของแม่เองแล้วก็ อืมเป็นเป็นการสร้างรายได้ของแม่อีกด้านหนึ่งเพราะว่าแม่หลังจาก อ่าแม่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้แล้ว แม่ก็ อืมได้ผักส่วนที่เหลือกินแม่ก็ได้ เป็นไปขายอีกส่วนหนึ่งขายให้บางทีก็มีแบบมีคนมารับซื้ออยู่สวนแล้วก็เพื่อนบ้านของเราก็มาซื้อไปกินนำ
เราจะได้มีเนาะ ถามว่าวันใดเราเก็บไปขายพอดี
เก็บไปขายติแม่ว่าซั่นถามเลย
คุณแม่มีรายได้อย่างไรในการปลูกผักคะ
การปลูกผักของแม่นี่ก็คือสร้างรายได้ให้แม่อีกทางหนึ่ง ของครอบครัวของแม่เนาะหลังจากแม่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งแต่ปีนี้ข้าวก็บ่มีราคาข้าวก็ราคาบ่ดีบัดนี้หลังจากนั้นก็มาปลูกผักปลูกผักก็ได้ขายก็เป็นรายได้ของครอบครัวของแม่ไปจุนเจือครอบครัวของแม่อีกด้านหนึ่ง ก็เป็นรายได้ของเฮาแทนที่เฮาสิไปซื้อผักหลายๆรายจ่ายเฮาสิไปซื้อผักซื้อหยังมากินก็เฮาก็เอาผักของเฮาเนี่ยไปทำอาหารก็เป็นการลดรายจ่ายของเฮาได้อีกด้านหนึ่งคือกัน
หลวมผู้เดียวเลย โอ้ยจักน้อยก็บ่หลวมดอกนั่นน่ะ
อย่าไปตะพื้ตะพื้เนาะ
<laughs>
ยังอัน
พอดีพี่น้องมา เยี่ยมชมของ อันนี้แล้วเนาะน้องโพเนาะ
ตัดผักกะหล่ำปีจักหัวก่อน อืมตรงไหนดี เอาล่ะเอาผักไปกินผักแม่งามงามนี่ผักปลอดสารพิษเด้อลูกเอาไปกินแม่เอาผักให้ผักแม่อย่างงามเลยปีนี้ผักอ่าผักปลอดสารพิษเอาไปกินลูกเอาไปกิน จ้า
สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ครับ พ่อชื่อเว้าลาวโลดเนาะ <laughs> พ่อชื่อขวัญชัยเปไทยสงฆ์เดี๋ยวนี้อายุปัจจุบันก็ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าย่างครับ
ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาแล้วกี่ปีคะ
ปัจจุบันก็จะครบสิบสามปีแล้วครับ
ค่ะ
ปีนี้
โครงการปลูกผักของชาวบ้านบ้านสว่างเริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไรคะ
เอ่อเริ่มต้นก็คือพอดีมีโครงการจากภาครัฐเนาะ เพิ่นมาสนับสนุนเป็นโครงการ อ่าอยู่เย็นเป็นสุข เอ่อตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบครับตอนนั้นตอนนั้นผู้ใหญ่ยังเป็นดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ ก็เลยพาพี่น้องได้ บุกเบิก บุกเบิกที่ตรงนี้นะครับที่ตรงนี้แต่กี้เป็นปลูกต้นไม้นะครับนี่ปลูกต้นไม้ ก็เลยได้เงินงบประมาณมา สี่หมื่น บาท เออก็เลยได้จ้างรถแมคโครรถ ไอ้เกตมาปรับพื้นที่ให้พี่น้องประชาคมหมู่บ้านพี่น้องต้องการปลูกผักครับก็เลยเริ่มต้นมาจากปีนั้นครับ
ค่ะ ส่วนมากคนในชุมชนประกอบอาชีพอะไรคะ
ส่วนมากพี่น้องชาวบ้านเฮากับประกอบอาชีพทำนานะครับ เป็นอาชีพหลัก ครับบัดนี้อาชีพเสริมกะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์แล้วก็ ปลูกพืชผักนะครับ
คนในชุมชนมีรายได้อย่างไรในการปลูกผักตามโครงการคะ
สำหรับรายได้ของการปลูกผักนะครับก็คือ ส่วนมากพี่น้องก็สิปลูกเพื่อ ใช้ในครัวเรือนนะครับเพื่อใช้อยู่ใช้กินในครัวเรือนเหลือจากเหลือจากใช้กินในครัวเรือนแล้วก็จะมีขายเป็นบางส่วน ก็คือเป็นเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับกับรายได้ก็มีพอประมาณ ก็คือเหลือเหลือกิน เหลือกินในครัวเรือนแล้วก็ แบ่งปันให้พี่น้อง แน่แล้วก็ เหลือจากนั้นก็ขายนะครับเป็นบางส่วนก็มีรายได้พอสมควรครับ
จ้ะ สวัสดีจ้าแม่
จ้า สวัสดีค่ะ
อ่า แม่เฮ็ดอิหยังค่ะ
ปลูกผักอยู่
เออ เพิ่นเอา อั่น ไปเฮ็ดอิหยังได้แหน่ผักพวกนี้นะ
ผัก เอาไปปรุงอาหาร อืม มันพอขายกินบ่เบิดก็ขาย ขายแล้วมันลงหัวแล้ว ก็กู้ไว้ถ้าไปเฮ็ดทำพันธุ์ต่อไปอีก
ได้หลายบ่จ้าแม่ขายน่ะ
ขายก็ได้สมควรอยู่ได้ค่าหัวคืน
อ๋อ
อยากบอกเป็นเงินเลยบุ๋มบอกเป็นเงินเลย
จ้ะ ค่ะ
ประมาณห้าร้อยจั่งซี้ซื้อหัวมาสามกิโล
จ้ะ
กิโลละร้อย
จ้ะ
ก็ได้เฮ็ดพันธุ์
โครงการนี้สามารถประยุกต์ใช้กับเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนอย่างไรคะ
สำหรับโครงการนี้นะครับก็ประยุกต์ใช้ครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะของพ่อหลวงเขาก็คือพี่น้องสามารถประยุกต์ใช้ในการ เป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้นะครับเป็นการปลูกผัก ปลูกผักแล้วก็ เพื่อใส่ในกินเพื่อใส่รับประทานในกินในครัวเรือนนะครับแล้วก็แบ่งปันพี่น้อง แบ่งปันพี่น้องแล้วก็เหลือเหลือจากแบ่งปันก็คือขายเนาะครับเนาะขายเป็นรายได้ มาจุนเจือครอบครัวนะครับนี่ก็คือเป็น แนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ
อันนี้ขายกำจักบาทนี่จ้ะ
สิบบาทจ้า
อุ๊ย ได้กำใหญ่เลยแสดงว่าลูกค้าต้องสั่งดู๋แท้แท้นี่
กระจ้อนผักกระจ้อน
อืม อ๋อ เขาเอิ้นผักกะจ้อน
กระจ้อน
บ้านเราเอิ้นผักกะจ้อน
กระจ้อนกระจ้อนจ้อนเขียว
อ๋อ จ้ะ
จ้อนขาวก็มี
อืม
อันเป็นจั่งใดช่วงโควิดเนี่ยตื่นเต้นแหน่บ่ย้านบ่
ย้านอยู่แต่ว่าก็ต้องรักษาตัวเจ้าของเอง รักษาความปลอดภัยไว
โอ้ จ้ามาปลูกผักจั่งซี้เป็นจั่งใดนี่อั่นเป็นการสร้างรายได้ของเจ้าของแม่นบ่
้ จ้าสร้างรายได้ก็มีอยู่มีกินพร้อมจ้าเหลือกินก็ได้ขายให้พ่อค้าแม่ค้า
อืม เออ โอ้ ก็มาขยันแท้เนาะมาดีแท้เนาะเป็นการสร้างรายได้ของครอบครัวเราซ้ำเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ การเฮ็ดปลูกกันทุกปีบ่นี่
ปลูกทุกปีจ้า
โอ้ปลูกไว้ทุกปี
ปลูกทุกปีเพิ่นก็มีโครงการนั่นนั่นนี่มาให้มี ในผักในหยังมาให้ส่งเสริมจ้า
ผู้ใหญ่ อั่น ผักเราปีนี้ก็งามงามเนาะ อันนี้ความคิดป้าเนี่ยว่าอยากให้ อั่น เราสิเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้อง ให้พี่น้องนี่ได้ปลูกผักไปหลายกว่านี้แล้วก็งามกว่านี้ แล้วก็พี่น้องก็สิได้ขายผักเป็นการ อั่น สร้างรายได้ให้กับชุมชนของเราอีกนะผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีความคิดจั่งใด
ครับกับพอดีป้าพอดีมีโครงการอยู่โครงการของไอ้ทางไอ้กรมส่งเสริมการเกษตรเนาะเพิ่นสิมีโครงการผักแปลงใหญ่ให้หมู่บ้านของเราอยู่
โอ๊ย มันดีแท้เนาะอือ
นะครับปีหกห้าเนี่ย
อืม
ก็ขออยากให้พี่น้องเตรียมเตรียมพร้อมไว้เนาะ
เออเตรียมพร้อมบ่ได้พี่น้องเราก็สิได้แปลงผักเพิ่มอีกแม่นบ่ผู้ใหญ่
ครับ เพิ่มอีกครับเพิ่มอีก
เพิ่มอีกบัดนี้เราก็สิผักเราก็สิงามเนาะ ดูเบิ่งงามผักไปหลายเป็นแปลงก็สิหลายกว่านี้เพิ่มอีกเนาะ
ครับ
พี่น้องเราก็สิมารวมตัวกันอยู่แปลงผักไปหลายกว่านี้อีกเนาะผู้ใหญ่เนาะ
แม่นแม่นแม่น ให้เรา
เออ
เชิญชวนพี่น้องมานะมาปลูกหลายๆนะครับสิได้
อืม เออ
เอ่อสร้างรายได้ให้ครัวเรือนเพิ่มขึ้นก็สิบ่ได้เดือดร้อนในการระบาดของ
แม่นเราก็สิบ่ได้ซื้อผักกินเนาะ
ไอ้โควิด
แล้วก็ครอบครัวของชาวบ้านชุมชนบ้านสว่างเราก็สิได้กินผักที่ปลอดสารพิษเนาะผู้ใหญ่บัดนี้
นะครับ เออพี่น้องบ้านอื่นเพิ่นก็สิได้มา
เออ
มาซื้อมา
เออสุขภาพ
ได้กินนำบ้านเรา
สุขภาพของเราในชุมชนของเรามันก็สิดีขึ้นเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้กินผักที่
แม่นแม่นแม่น ครับ
ในตลาด เพราะว่าผักเราปลูกเองมันปลอดสารพิษ
ครับ
ก็ร่างกายแล้วก็สุขภาพของพี่น้องเรามันก็สิดีขึ้น ผู้ใหญ่คือช่วงนี้โควิดมันกำลังระบาดเนาะ ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วบ่นี้มันเป็นครั้งที่อีก เราสิเฮ็ดจั่งใดกับโควิดในชุมชนของเราน่ะผู้ใหญ่
ก็เดี๋ยวนี้เราก็ปลูกผักก็พื้นที่ก็บ่หลายปานใดเนาะแต่ว่าพอดีก็มีโครงการของไอ้สำนักงานเกษตรเนาะไอ้กรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่นสิมาสนับสนุนอีกเป็นปลูกผักแปลงใหญ่ก็คงสิเฮ็ดให้พี่น้องมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะก็คือสิไอ้บ่บ่ลำบากในการไอ้ระบาดของโควิดนะครับก็คงสิก็ดีกว่าเก่าคงสิดีกว่าเก่านะครับสิเชิญชวนพี่น้องมาปลูกผักหลายๆ
เออก็ดีคือกัน
แล้วเราก็สิได้เพิ่มแปลงไปทางพู้นแหน่ เพิ่มไปอีกนะครับถ้าได้งบประมาณมามาต่อยอดเนาะ อืม
คดีคือกันเนาะผู้ใหญ่ถ้าเราเกิดการชุมนุมกันขึ้นในหมู่บ้านในหยังก็เราป้องกันโควิดนี่มันก็ยากเนาะเราก็มาเฮ็ดแปลงผักจั่งซี้บัดนี้เราก็ได้กระจายกันอยู่เราบ่ได้
อืม
รวมหัวกัน
ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บัดนี้เออมันก็สิป้องกันโควิดได้อีกทางหนึ่ง
บ่ต้องไปซื้อตลาด อืมปลูกขายเออปลูกหลายก็ได้ขาย พี่น้องก็สิมีรายได้เพิ่มเนาะ
ค่ะก็มีจั่งผักนี่จั่งจั่งเห็นจั่งป้าปลูกอยู่ซุมื้อก็มีเหลือไอ้พ่อค้าคนกลางเพิ่นเข้ามาซื้อเหลือจาก เหลือกินเหลือใช้พี่น้องก็ได้ขายแล้วก็มีเงินรายได้เข้าในกระเป๋าพี่น้องแล้วก็ไปจุนเจือในครอบครัวของพี่น้องได้อีกค่ะป้าก็ดีใจนำพี่น้องในชุมชนของเราอยู่เพราะว่าเรามีเป็นรายได้อีกด้านหนึ่งทางหนึ่งคือกัน
ครับก็ท่านก็อั่นให้พี่น้องมาอั่นพาพี่น้องเฮ็ดพี่น้องทำตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะที่พ่อหลวงเพิ่นให้ไว้เนาะเราก็นำ
เออ จ้า จ้า
นำรอยเพิ่นมาเฮ็ดพออยู่พอกินพอเพียง เอ่อเหลือก็แบ่งปันเอ่อแบ่งปันแล้วก็เหลือก็ได้ขาย นะครับ
เศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานมานานกว่า สามสิบ ปี เป็นแนวคิดที่ตั้งอยู่บนรากฐานของวัฒนธรรมไทย เป็นแนวทางการพัฒนาที่ตั้งบนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันในตนเอง ตลอดจนใช้ความรู้และคุณธรรม เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิต ที่สำคัญจะต้องมีสติ ปัญญา และความเพียร ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแท้จริง